สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำสมุด Diary เล่มนี้กันนะคะ ทุกคนคงเคยเห็นบ่อยๆเนาะ มันเป็นของ Thence นั่นเอง เป็นสีฟ้าแล้วก็จริงๆใบสีชมพูเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นล่าสุดเหมือนจะหมดไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีเล่มสีชมพูแบบสะท้อนแสงเหลืออยู่ วันนี้เราจะมาแนะนำว่าเราเอาเล่มของ Thence อันเนี้ยเอามาเขียนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เล่มนี้นะคะเราขอให้ชื่อว่า QT Diary Q ตัว Q แล้วก็ตัว T เนอะ เพราะว่ามันมาจากคำว่า Quitetime ค่ะ หรือใน Christian เนี่ยจะเรียกกันว่าเฝ้าเดี่ยวนะคะ หรือเป็นเวลาที่เราอธิษฐาน เล่มนี้เนี่ยมายเอาไว้จดเรื่องราวที่มายอธิษฐานนะคะ เพราะว่าเราเป็น Christian แล้วก็จะมีการอ่านไบเบิล แล้วก็อธิษฐานนะคะ แล้วก็จดสิ่งที่เราได้ลงไปในสมุดเล่มนี้นั่นเอง แต่ละคนก็จะมีวิธีไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะใช้วิธีการฟังเพลงนะคะ นมัสการก็จะเรียกว่าการนมัสการคือร้องเพลงนะคะ สรรเสริญพระเจ้า แต่ว่าของมายเนี่ย อันนี้ เวลาที่ไมค์ได้รับ message จากพระเจ้ามานอกจากการอธิษฐานแล้ว ไมค์ก็ตั้งใจไว้ว่าปีนี้ตั้งใจจะจดนะคะ ทุกอย่างในแต่ละวันด้วยเหมือนเป็น Diary เลย อันนี้ขอไม่เรียกว่าเป็น planner เนอะ เพราะ planner มันต้องเขียนถึงอนาคต แต่อันนี้พอเราได้มาแล้วเราก็เขียนนะคะ ตอนนี้เราทำมา 2 สัปดาห์แล้ว นี่ อันนี้คือ week ที่ 1 นะคะ อันนี้ week ที่ 2 ส่วน week ที่ 3 เนี่ยเราตุนเอาไว้ เพราะตอนนี้เป็นวันพฤหัสแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เขียน เพราะเราจะเอามาเขียนกับทุกคนในคลิปอันนี้นะคะ แต่ว่าเรามีจดเอาไว้ใน iPad ของเรา เดี๋ยวเราจะไปเขียนกันเลย ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเล่ม Diary ก่อนนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบเรียงทั้งปีแบบนี้ 2 หน้า 6 เดือนแรก แล้วก็ 12 เดือนเนาะ ตรงเนี้ยถามเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้เขียนอะไรดีเหมือนกัน อาจจะเอามารูปมาแปะไปเลยนะคะ หรือแบบทำเป็น scrapbook ไปเลยส่วนนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ มันเป็นแบบ monthly ก็คือรายเดือนนั่นเอง อันนี้เราจะเขียนแบบข้อความสั้นๆนะคะ เติมเข้าไปในวันแต่ละวัน เพราะว่าจริงๆแล้วพระคำในไบเบิลเนี่ยค่อนข้างยาวนะคะ แต่ว่าจริงๆมันจะมี message เล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็เอามาถอดใส่เข้าไปในรายวันก็ได้แบบนี้ เพราะว่าช่องมันเล็กเนาะ หรือจริงๆแล้วอ่ะข้อความหรือmessage ในไบเบิลเนี่ยมันมีอยู่เต็ม Facebook Pinterest Instagram เลยนะคะ ถ้าแบบคนเป็น Christian ก็จะพอรู้นะว่ามันจะมีข้อความเขาเรียกข้อความหนุนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั้นๆนะคะ มันก็จะเลือกเอามาลงตามวันที่แบบนี้นะ แล้วเราก็จะได้เห็นภาพรวมของทั้งเดือนว่าแบบเดือนนี้เราผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็อันนี้นะคะเป็นช่วง สัปดาห์แรกนะคะ สัปดาห์แรกก็ครึ่งบนเนี่ยมันจะเป็นของปีที่แล้วเนาะวันที่1เนี่ยเริ่มวันนี้นะคะ แล้วก็เราก็เริ่มเขียนข้อพระคำแล้วนะคะ อย่างอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเจเรมียานะคะ หรือว่าเยเรมีนั่นเอง มันจะเป็นบทในคัมภีร์ไบเบิลค่ะ แล้วก็มันจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะเราก็วันไหนเราได้ message เป็นภาษาอะไรเราก็เขียนเป็นภาษานั้นนะคะ แต่ว่าเราอะชอบเขียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราลายมือภาษาอังกฤษสวยกว่าภาษาไทยง่ายๆแบบนั้นเลย แต่ถ้า message ไหนที่รู้สึกว่าเรา touch กับภาษาไทยมากกว่าก็จะเขียนเป็นภาษาไทยค่ะ ส่วนเรื่องของการตกแต่งก็อันนี้เลยคือปกติเนี่ย เราจะเขียนก่อนแล้วค่อยตกแต่งทีหลัง อย่างเช่น อันนี้เขียนไปก่อน เขียนก่อนปุ๊บแล้วพื้นที่ข้างล่างมันว่างเราก็ค่อยเอา Sticker มาแปะ หรือว่าอันนี้ พอดีว่าเราเขียนวันนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็แปะ Sticker ของวันนี้แล้วเราก็เลยแปะ Sticker ของวันถัดไปด้วยเลย แล้วเราก็มาเขียนข้อความข้างล่างเองนะคะ มันก็จะแบบว่าเดี๋ยวข้างบนข้างล่างบ้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้แต่งง่ายดีค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน บางทีแต่งก่อน บางทีเขียนก่อนนะคะ มันก็จะมีเอียงเอียงเบี้ยวเบี้ยวบ้างด้วยความที่สมุดอ่ะ มันไม่มีเส้นทุกคน แต่ว่าจริงๆมันสามารถฝึกได้ <laughs> ฝึกให้มันแบบว่าเขียนตรงๆได้นะคะ แล้วก็ Sticker อันนี้เห็นไหมเอ่ย ที่มันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ Morning Pray นะคะ คือโบสถ์ไมเนี่ยเขาจะมีอธิษฐานรับอรุณก็คืออธิษฐานตอน6โมงนะคะ6โมงเช้าอ่ะทุกคนแบบเราตั้งแต่แหกขี้ตาตื่นกันขึ้นมาเลยมาอธิษฐานกันตอนเช้านะคะ
ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
แบบว่า
อาเมน
เป็นครั้งแรกที่ได้ทำนะคะ เป็น mission ของปีนี้เลย
อาเมนค่ะ
ก็คือทำเดือนละครั้งนะคะ1สัปดาห์ต่อเดือน ทุกเดือนจะเป็นตอนช่วง6โมงนะคะ6โมงเช้าแล้วก็ทุกเดือนสัปดาห์แรกของทุกๆเดือน แต่ว่ายกเว้นมกราเป็นสัปดาห์ที่2นะคะ เขาทำกัน6วันนะคะ แต่เราแบบ complete ไปแค่4วัน เพราะบางวันก็ตื่นไม่ไหวนะคะ ก็เลยไม่ได้เขียน แต่ว่าเราก็จะมาเอาข้อความอย่างอื่นๆแทน ช่วงนี้ก็จะแบบได้ message เยอะเป็นพิเศษก็จะจดเยอะเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำต่อกันเลยเนาะ วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ เริ่มจากวันที่17คือวันจันทร์นะคะ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ช่วยเวลาที่เราเขียน ไม่ให้แบบหน้ามันเด้งขึ้นมาได้นะ ทีนี้เราก็จะดูสิ่งที่เราจดเอาไว้นะคะใน iPad เพราะเวลาที่เราเรียน Bible เนี่ย เราจะเรียนบน iPad ซะเยอะ Message อันนี้นะคะ เป็นพี่สาวของเราส่งมาให้นะคะ จากเกาหลีเลยนะคะ ก็คือเป็นข้อความที่แบบให้กำลังใจ บางครั้งอุปสรรคดูยากเกินจะเอาชนะ แต่พระเจ้าทรงเชิญชวนให้เรามองผ่านปัญหามุมมองไปที่พระองค์แทนที่จะ ยอมให้ความยากลำบากมีอิทธิพลต่อมุมมองของเรานะคะ อันนี้มีเป็นภาษาเกาหลีด้วยไหมก็อยากเขียนทั้งสองอันเลย ไม่เคยเขียนเป็นภาษาเกาหลีมาก่อน แต่มันอาจจะสตาร์ทที่วันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆย้อนไป เราจะเขียน ทั้งสองภาษาเลย แปลว่าวันนี้มันก็จะแบบแน่นแน่นมากๆ เขียนไปเท่านี้ก็แบบจะเต็มแล้วยังไม่ทันเริ่มเขียนเกาหลีเลย แล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาภาษาของเกาหลีอะค่ะ ภาษาเกาหลีไปเขียนใส่โน้ตแล้วก็แปะเอาเนาะ เพราะว่าเราชอบมากเลย เรารู้สึกว่าแบบว่าเราไม่ค่อยได้เจอแบบข้อความแบบเนี้ยที่เป็นภาษาเกาหลีเท่าไหร่นะคะ ลายมือภาษาไทยก็ของเราอะเป็น ลายมือที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ละวันลายมือภาษาไทยจะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเขียนเพิ่มตรงนี้นิดนึงว่าข้อความเนี้ยทำให้เรานึกถึงเพลง Christian เพลงหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Ocean แล้วก็เราจะได้นึกออก เวลาที่เรากลับมาอ่านนะคะ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว1วันแบบไม่ตกแต่งอะไรเลย เดี๋ยวเราจะเขียนของวันอื่นๆด้วย เดี๋ยวเราจะเขียนภาษาเกาหลีลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียนนานแล้วเราต้องค่อยๆลองเขียนดู เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนช้ากว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ต่อไปนะคะวันพุธอะ ของเมื่อวานนี้นะคะ เราก็จะเป็นภาษาไทยเหมือนกัน วีนี้ภาษาไทยเยอะเลย เพราะว่าเราได้เป็นเนื้อเพลงมาค่ะ ก็เลยจะใช้ภาษาไทย ไม่รู้ชื่อเพลงด้วย เดี๋ยวเราต้องไปถามเพื่อนอีกที เราจะเว้นชื่อเพลงเอาไว้นะคะ เสร็จแล้ว2วันนะคะ เราจะทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะ ส่วนของเมื่อวานนี้นะคะ มีข้อความสั้นๆโผล่มาใน Facebook ด้วย แล้วก็จะเขียนอันนี้ลงไปในช่องของข้างหน้านะคะ เวลาที่เขียนแล้วมันแบบเขียนยาก เพราะว่ามันอยู่หน้าฝั่งซ้ายนะคะ ลองหาอีกเล่มนึงมาลองข้างใต้นะ จะได้เขียนง่ายขึ้น ของวันอังคารเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้เราก็ได้เป็นข้อพระคำเหมือนกัน อยู่ในมัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 23 วิธีที่เราจะเอาข้อมูลก็คือเราจะเปิดไบเบิลนะคะ ไบเบิลเนี่ย บางคนอาจจะนึกถึงหนังสือเล่มโตๆใช่ไหมคะ ไบเบิลก็มีหนังสือเล่มใหญ่ๆเป็นเล่มๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแอปพลิเคชันนะคะ ไบเบิล แล้วก็เวลาอ่านเราก็อ่านแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราอ่านก่อนนอนเนี่ย มือถือตกใส่หน้าไม่เจ็บเท่าไบเบิลตกใส่หน้านะทุกคน <laughs> แต่บางทีก็เจ็บนะ แบบดั้งแดงเลยอะ โอเค เมื่อกี้คือ 13 23 แล้วก็หนังสือแบบเยอะมากๆนะคะ ก็สามารถดูได้ใน <laughs> แอปพลิเคชันสะดวกมาก search เป็นคำก็ได้ นี่ แล้วก็ไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ การที่เราทำแบบนี้มันทำให้เราสังเกตแบบว่า ข้อพระคำที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย แบบมากขึ้น ฝึกที่จะแบบว่าอ่านแล้วก็สังเกตสิ่งที่แบบพระเจ้าอยากจะบอกเราได้มากขึ้นอันเนี้ย ถ้า Christian ฟังก็อาจจะเข้าใจว่าแบบว่าเราจะแบบไม่ห่างจากพระคำเลยนะคะ ทำให้แบบว่าเรามีกำลังใจในการแบบใช้ชีวิตแต่ละวัน หรือว่าเรารู้สึกว่าเราได้รับการดูแลเราอยู่ใกล้กับพระเจ้านั่นเอง อ้อ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะ ชึบชึบชึบ นี่ครับ เราเป็นคนเขียนเอียงนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็จะเขียนชื่อข้อพระคำไว้ข้างบนด้วย อันนี้เป็นข้อพระคำที่เราพอจะจำได้อยู่แล้ว เราก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อทำให้เราสามารถจำได้ทั้งเวอร์ชันไทยแล้วก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษเลย ตอนแรกก็คิดนะว่าแบบว่า จะไม่รู้จะเขียนอะไรหรือเปล่านะ ถ้าใช้วิธีนี้ แต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่า 1 วันน่ะมีมากกว่า 1 ข้อความอีกนะคะ <laughs> เราก็แบบจะเลือกมาอีกอันนึงก็อาจจะไปโน้ตไว้ที่อื่นอย่างเงี้ย ก็แบบสนุกมากเลย เพราะเราเป็นคนชอบเขียน แต่ว่าเราคิดไม่เก่งว่าแบบเราจะเขียนอะไรดี แต่อันเนี้ยคือทำให้เราแบบมีอะไรเขียนทุกๆวัน แล้วก็ แบบถ้าสมมติว่าใครที่แบบไม่ได้เป็น Christian น่ะ แต่สามารถอ่านได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วมันดีมากๆเลย คือเหมือนเราได้มาเติมพลังบวกแบบทุกๆวันนะคะ หรือแม้แต่เวลาที่เราแบบรู้เจอเรื่องร้ายๆนะคะ ข้อความเหล่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ได้รับการเติมพลัง หรือบางครั้งทำให้เรา แบบเอาความคิดแย่ๆออกจากหัวเราไปเลยก็ได้นะ มันเป็นแบบอะไรที่ Amazing มากๆนะคะ รู้สึกว่าแบบน่าจะทำ เริ่มเร็วกว่านี้หน่อย เราเป็น Christian มาประมาณ 5-6 ปีแล้วทุกคน แล้วก็แบบเพิ่งมาเจอวิธีนี้ เราไม่ได้เกิดเป็น Christian นะคะ เราก็เป็นศาสนาอื่นมาก่อนเหมือนกัน แล้วก็เราก็เปลี่ยนตอนที่ เราไปอยู่ที่เกาหลีค่ะ แล้วมันก็แบบ มีแต่เรื่อง Amazing เกิดขึ้นในชีวิตของเรา <laughs> การเขียนไบเบิลภาษาอังกฤษอะ เจอศัพท์แปลกๆเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันแล้ว ช่วงเวลาสนุกสนุก Sticker ที่เราใช้บ่อยในเล่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น Sticker ที่แบบเกี่ยวกับธรรมชาติ ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าแบบ enjoy กับการเห็นภาพธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบ รูป หรือว่าจะเป็น ภาพแบบภาพถ่าย หรือว่าจะเป็นแบบรูปแฟนอาร์ต รูปวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ทั้งคู่เลย เหมือนมันเป็นธีมอะ เพราะว่าเล่มที่เป็นไดเอทแล้วก็ทำเป็น อาหารซะเยอะเหมือนกัน นี่แล้วก็มี Sticker อันนี้คือน่ารักมากๆ <laughs> ก็เหมาะกับเล่มนี้สุดๆ ช่วงนี้เราจะชอบใช้คละคละกันระหว่างแบบรูปจริงแล้วก็รูปกราฟิกนะ แล้วก็อันนี้เราแปะเผื่อของวันศุกร์ไปด้วยเลยนะ เจอชิ้นไหนที่แบบว่ามูดมันดูเข้าก็เลยแปะไปเลย อันนี้ก็คืออีกนิดเดียวจะได้แล้ว เราจะต้องขยับข้อความนะคะ อีกประเภทหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆเลยช่วงนี้ก็คือพวกที่เป็นเชฟสีๆนะคะ แบบนี้ใช้ง่ายมากๆชึบ เติมให้แบบมีสีนิดหน่อย ของหน้านี้เราใช้ของยี่ห้อ Give Me Museum เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเอาไว้ให้นะ เผื่อใครอยากไปตำ อันที่เราพอรู้นะคะ บางอัน เขาไม่มีคอนแทคบน Sticker หรือเราไม่รู้จริงๆว่าของร้านอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะ เย้ อันนี้คือครึ่งสัปดาห์นะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาทำต่อเองนะคะ วันนี้ก็ เรื่อยๆสนุกมาก ดีใจที่ได้แบ่งปันมุมนี้ของชีวิตของเรา <laughs> ลงบน YouTube นะ เราไม่เคยทำเลย ก็ลงไปบน IG แล้วเห็นว่ามีคนถามสนใจหลายคนก็เลยอยากเอามาแชร์ค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกนะคะ หรืออยากดู planner เล่มอื่นๆของเราอันไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอ้อมีคนถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าเรามีทั้งหมดกี่เล่มนะคะ spoil คลิปของ week หน้าเอาไว้แล้วกันเนาะค่ะใครอยากรู้ว่าใช้อะไรบ้างกี่เล่มแล้วก็จะมาหมดเปลือกมาเล่าให้ทุกคนมาฟังหมดเลย เพราะว่าตอนนี้ planner มาบ้านเราครบทุกเล่มแล้วจ้า โอเค แล้วก็ใครที่ว่างๆอยากจะมานั่งทำแล้วเหงาไม่มีเพื่อนก็อย่าลืมมานั่งทำด้วยกันนะคะ ฝากช่องของเราเอาไว้ด้วยจ้า เฮ้ บ๊ายบาย